สนฺโต สตฺตหิเต รตา สัตบุรุษยินดีในการเกื้อกูลสัตว์ สัตบุรุษคือคนดีมีคุณธรรม ย่อมยินดีในการสงเคราะห์เกื้อกูลผู้อื่น ทั้งคนและสัตว์ทั้งหลาย เพราะการสงเคราะห์เกื้อกูลนั้นเป็นหลักธรรมอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต ทำให้คนทั้งหลายปรารถนาดีต่อกัน เมื่อมีการสงเคราะห์เกื้อกูลกัน คนทั้งหลายในชุมชนเดียวกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน แบ่งปันกัน การเบียดเบียนกันก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อคนทั้งหลายเอื้อเฟื้อกันและไม่เบียดเบียนกันดังกล่าว ความสุขก็เกิดขึ้นในสังคม คนทั้งหลายในสังคมนั้นๆ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุข ดังนั้นเราท่านทั้งหลายพึงเป็นผู้ยินดีในการสงเคราะห์เกื้อกูลกันเถิด เพราะความเกื้อกูลกันนี้จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสงบสุขในสังคม ตั้งแต่สังคมเล็กๆระดับครอบครัว ขยายออกไปสู่สังคมใหญ่ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด หรือแม้แต่ระดับประเทศและระดับโลกได้